ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาวิธีการแก้ปัญหาชักโครกน้ำไหลไม่หยุดแบบนี้นะครับ อาจจะไหลแรงไหลช้าไม่เท่ากันนะ ก็มีวิธีการซ่อมเองง่ายๆนะครับ ปกติจะเป็นที่ด้านใน บริเวณแถวๆที่น้ำออกปกติลูกลอยเขาจะขึ้นไม่สุดนะครับ สาเหตุเนื่องจากว่ามีน้ำไหลออกตลอดเวลา ของผมเนี่ยใช้ยี่ห้อ American Standard นะครับ จริงๆประยุกต์ใช้กับหลายยี่ห้อซื้ออะไหล่ประจำยี่ห้อนั้นๆนะครับ อันนี้เอาของ American Standard มาโชว์ก็ลองกดชักโครกดูนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะปิดไม่สนิทตัวข้างล่างนี้นะครับเขาเรียกว่าลูกกบหรือว่ายางปิดน้ำไม่ให้ไหลลงชักโครกนะครับ ถ้าเกิดใช้มานานๆบางทียางแข็งยางบิดเบี้ยวอะไรพวกนี้นะก็เป็นไปได้ว่าเขาจะปิดไม่สนิทนะครับ จริงๆเราสามารถซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งเซ็ตนะครับ ของผมซื้ออะไหล่มาเป็นอะไหล่ของ American Standard นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเทียบนะ โดยตัวอะไหล่เนี่ยก็หน้าตาคล้ายๆกับสินค้าที่ประกบอยู่ด้านในเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถซื้อจากร้านค้า online ได้เลย ตัวนี้ประมาณ 75-80 บาทนะครับ หลักการทำงานก็คือปิดกับเปิดเท่านั้นเองนะครับ ผมซื้อสำหรับ American Standard มาขนาดใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ก่อนเปลี่ยนให้ลองวางประกบลองดูก่อนว่าน้ำไหลเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามั่นใจว่าน้ำไม่ไหลเรียบร้อยแสดงว่าใช้ได้ผลก็เริ่มการเปลี่ยนได้เลยนะครับ สำหรับการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้ ห้าม ใช้มืองัดนะครับ ให้ใช้มีดค่อยๆแซะระวังมือด้วยนะ ต้องแซะให้ตัวยางเขาขาดออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดึงเลยเนี่ยอาจจะทำให้แกนหักได้ อันนั้นอันตรายนะครับ อาจจำเป็นจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย ค่อยๆแงะแบบนี้ แงะแล้วก็บิดออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่าแกนยังอยู่ปกติไหมแบบนี้แล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ บางทีจะมีเศษขยะอยู่ก็แกะออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสังเกตดูของใหม่กับของเก่านิดนึงนะครับ ของใหม่จะตัวใหญ่กว่านิดหน่อย แต่ออกแบบมาได้เหมือนกัน สามารถที่จะประกบได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวขอบเขาหนากว่าเท่านั้นเอง แต่ว่าแกนเท่ากันนะครับ หลังจากใส่เรียบร้อยก็เช็คนิดหน่อยนะครับ ว่าแน่นดีหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้น้ำเต็มปกตินะครับ ทดสอบนิดนึงว่าโอเคไหม แล้วก็ปล่อยให้น้ำเต็มถังเพื่อจะได้ทดสอบอีกครั้งนะครับ ตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้วปิดได้สนิทมากเนื่องจากว่าตัวยางเขานิ่มมากจริงๆนะครับ ลองดูด้านบนโอเคแล้วนะครับ ทุกอย่างเงียบสนิทนะครับ หลังจากที่น้ำเต็มลองกดดูนิดนึง ลองกดดูนะครับ สังเกตการทำงาน พอน้ำหล่นลงไปเรื่อยๆ ทางซ้ายน้ำก็ลดลงนะครับ พอน้ำหนักถ่วงด้านขวามากขึ้นเนี่ย ตัวลูกลอยตัวที่ปิดนะครับเขาจะประกบลงไปลูกกบก็ปิดลงไป ตามช่องระบายน้ำนะครับ เรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานปกติ สังเกตน้ำด้านล่างนะครับ จากที่เคยไหลไม่หยุดตอนนี้ไหลแล้วก็เบาลงเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายก็นิ่งไปถือว่าปิดได้สนิทดีนะครับ การเปลี่ยนลูกกบไม่ได้ยากเลยทำได้เองนะครับ แค่เพียงซื้ออะไหล่แล้วก็รู้จักวิธีการเปลี่ยนเท่านั้นเอง สามารถซื้ออะไหล่ตัวนี้ตามร้านค้า online ได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกกบการซ่อมชักโครกน้ำไหลไม่หยุดก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ